เช้านี้ตื่นแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินข้าวกัน
ใช่
วันนี้เรามีนัดไปเกาะมัดสุม
อืม
เดี๋ยวเราจะมีคนมารับตอนประมาณ 8:20
ใช่จ้ะ
ซึ่งตอนนี้ 7:40 แล้วยังไม่ได้ถึงไหนเลยจ้ะ จะกินข้าวทันหรือเปล่า
ข้าวเคิลไม่ไปกินอีก
โอ้
เออ
แต่ว่าเราก็ตื่นเร็วอยู่นะ เร็วหรือเปล่า
แต่กว่าจะทำอะไรเสร็จไงแต่งหน้าเอ๊ะเดี๋ยวไปก่อนต้องแต่งหน้าด้วยใช่ต้องแต่งค่ะ
นี่เดินลง และเนี่ย ห้องอาหารอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออเมื่อวานก็ไม่ได้ถาม
ก็ ไม่รู้เขาบอกเรามั้งฟังหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เป็นคนยังไง
มัวแต่อะไรนะมัวแต่บล็อกอยู่นั่นแหละ นะคะ
เนี่ยค่ะ 207 ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ นั่งตรงไหนก็ได้นะคะ นั่ง เร็ว นั่งตรงนู้น ถึงแล้วค่ะ ห้องอาหาร สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว รออาหารแป๊บนึง เขาบอกว่าตอนเช้าถ้าเกิดจะลงไปที่หาดเนี่ย ไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มีน้ำเพราะว่าน้ำ ข้างขึ้นข้างแรมน้ำไม่ขึ้น ตอนเช้าน้ำลง แล้วก็น้ำจะขึ้นอีกทีตอนแบบบ่ายๆเย็นๆนี้ ไอ้ที่นี่มีคายักด้วย แต่ว่าเซิร์ฟไม่มี มีเป็นช่วงๆแล้วก็
ใช่
ถ้าอยากจะพายเรือคายักก็ลงไปติดต่อพนักงานที่ริมหาดได้เลยเป็น first come first serve ตอนกลางคืนจะมีเซต โต๊ะไว้ที่ริมหาดเพื่อดินเนอร์นะจ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้ลงมาลืมดูคิ้วอะ แต่ว่า <laughs> ได้อยู่ คือลืมเช็คสภาพคิ้วก่อนออกเดินทาง โอเค แล้วก็ ที่แล้วก็ตอนนี้ breakfast ที่นี่เป็น all you can eat à la carte เมนูก็จะไม่ได้แบบเสิร์ฟ ไม่ได้เดินตักเป็นเหมือน breakfast
ใช่เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดจ้ะแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทางโรงแรม
ใช่ ก่อนเข้าห้องอาหารมีตรวจวัดอุณหภูมิด้วยนะจ๊ะตรงนี้ นี่ตรงที่เป็นให้มาหยิบจับก็จะเป็น ขนมปังเป็นชิ้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างมีความปลอดภัย ทุกอย่างมีฝาปิด โอ้ยมีเนยด้วยอ่ะ อาหารเช้าที่เร่งรีบและมื้อเช้าของเราอันนี้เป็นscramble egg นะคะ แล้วก็ นี่เลยตัว signature สมุย Sunshine Pancake น่ากินมาก ๆ เลยสั่งไปอีกที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็ Bakery Basket เสร็จปุ๊บอันนี้เป็น Egg Benedict จะ on top ด้วย grilled chicken กับพะแนงซอส เป็น signature ของที่นี่เรียกว่าสมุยอะไรนะ สมุยสไตล์ Egg Benedict เออ
สมุยสไตล์
หันไปดูเมนูก่อนจำไม่ได้
เออ
อ่ะกินได้ อันนี้สมุย Sunshine Pancake จะเป็น signature ของที่นี่นะคะ on top ด้วย banana coconut แบบว่าเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็mango ตรงนั้นมะม่วง เดี๋ยวมาชิมก่อน สวัสดีค่ะทุกคน Good morning
โอ้
เช้าวันนี้ โอ้ย เช้าวันนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือที่ ท้องกูดไปไหนคะ นี่มันต้องแบบโอ๊ย เขาได้ซุปเปอร์ไซย่า นะผมเรียกอะไร เห็นไหมเหอะเราเจอกันครั้งเดียวบาย ถึงแล้วค่ะ
ถึงอะไรมึง
ถึงท่าเรือ ท่าเรือเกาะกูด
ทองก
ท้องูกูด
ไม่แน่ไม่แน่ค่ะ
น้ำแข็งมีขายนะครับ น้ำแข็งมีขาย
ไป เรือลำนี้ อะไรนะ ลำอุ้ยล่วงแม่
ลำนี้
ลำนี้เหรอ
ใช่
นี่เหรอแล้วลงอ่ะ
ลง
ลงเสือมายาก
จะนั่งหน้าไหมล่ะเนี่ย
เฮ้ย
เขาก็อยากกับเรือข้างหน้าเรือ
เฮ้ยเน่โอ้โห นี่ค่ะสปีดโบ๊ทของเรา ไปเลยจ้า
ให้ไก่เป็นแก๊งเด็ก
ไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้ว
เกียร์นะมองไปแล้ว
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปมัดส่งกันแล้วเดี๋ยวกลับมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ปลาอยู่ ภาคใต้
โอ้ ถึงแล้ว
หมู
หมู ไหนหมูนั่น
สดชื่น
น้ำทะเลเข้าปากเป็นครั้งแรก
อร่อยไหม
เค็ม
มีสองตัว
หายเจ้าหมู
เจ้าหมูแล้ว ซุ่ม
เดี๋ยวถึงแล้วค่ะว้าว
มีหลายระดับ
ถึงแล้วเรากำลังจะไปหาหมู
กัปตันเรือนั่งปกเรือท้าย
แล้วหมูนี่มันไม่กินผลไม้ด้วยนะมันชอบกินขนมปัง หมูกินขนมปังเหรอ เอ้ยเปียก ตอนนี้เราถึงเกาะมัดสุมแล้วค่ะ เจอหมูเราด้วยนะ อยากให้ดูหมู
เฮ้ยเราไม่ได้เอาไอ้นี่มา
ลงแรงไป
ขนมปังอ่ะ
นู่นไงเอาของพี่
พี่ขอขนมปังด้วยนะ
ไหนหมู
แม่มันเดินอยู่นะ
ต้องให้หมูออกมาข้างนอก ไม่ น้อง
กินขนมปังกัน
น้อง
ตัวเล็กนิดเดียวนี่หมูหรือหนู
ทำไมตัวเล็กจังเลย
ตัวเล็กอ่ะ กินกิน กินกิน
เอ็นดูแท้นะ
จะหลอกล่อมันไปได้ไหม เนี่ย มา
เอาตัวเล็กมานี่
ไหนด้วยสิ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหหัว
เดี๋ยวเราจะไป
ดูหัวฉัน
ไปว่ายน้ำ
อะไรอ่ะไปว่ายน้ำกัน
ดำน้ำ
ดำน้ำที่ไหน
ที่ กลาง ทะเล
Somewhere else.
กลางทะเล เดี๋ยวไปโดดน้ำ
ได้ไหม
ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปโดดทะเลกัน ทุกคนตอนนี้ถึงเกาะแตนแล้ว
เราจะมากระโดดน้ำ
เราจะมากระโดดน้ำกัน นี่เราจะกระโดดตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นเกาะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลงไปดำน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกัน เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน
นี่กะนี่กะอยู่เนี่ย
ลืมไป
ไป
ให้ถุยน้ำลายใส่อันนี้ด้วยข้างในหน้ากาก ว้า
ต้องลงน้ำแล้ว
ไปเลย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 
หันหน้ามาด้วย หันหน้ามา
ทำไมมันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาผมออกให้หมดน้ำจะเข้าใน
โอ้หนู
ผมตรงเนี้ย เวลาใส่หน้ากากน้ำจะ
เนี่ยเหรอ
เอาผมออกเอาผมขึ้นน้ำจะเข้า
พร้อมยังจ้า
ไม่ทันแล้วลูกงูหายแล้ว
โอเคแล้ว
พี่ไก่หล่อว่ะ
นี่หมูวันหล่อ อ้าวยูทูบเบอร์ ไม่เห็นคุยกับกล้องเลย
ให้ถ่ายตอนดำน้ำค่ะ น้ำไปถึงตรงนี้จะมีปลาไปเลย
ตอนที่เรา ให้อาหารปลาก็ไม่ถ่ายกัน
มีปัญหา เนี่ยมีนิดหน่อย
พร้อมยัง
เอาละค่ะ
หมุนมาหากล้องสิจ้ากล้องอยู่ฝั่งนี้จ้า
นู่นมา
ไม่มีใครดำเลยเหรอ
ดำเสร็จแล้ว
ดำแล้วดำแล้ว ดำสนิทเลยเนี่ย
ดำติดตัวเลย
ดำน้ำเสร็จแล้วจ้ะ สภาพไม่ได้ พูดเลย เอาเหนียวไก่ด้วย เหนียวไก่จ้า อะไรนะก่อนแล้วค่อยว่า ถึงแล้วค่ะ วันนี้เราตอนนี้เราจะมาคายักกิ้งกัน ตึงตึงตึง โอ๊ยมืดมาก หลังจากที่ลงไป ดำน้ำมาแล้วเราก็มานี่ เล่นเรือกันหน่อย เราต้อง คือ beach life ที่แท้ true นะตอนเนี้ย
Beach นะไม่ใช่
beach นะคะ ยาวๆ เสียงยาวๆนิดนึง เดี๋ยวไปเล่นก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ
เออ
ขับเรือไปด้วยกัน เดี๋ยวคนละเข้าอีกแล้ว
ดันดันดันเป็นดันดัน
น้องหนูนี่พูดซ้ายฝาซ้ายฝาอยู่
พร้อมยัง
เข้าแล้ว ไอ้เข้าแล้ว ทำอะไรกันนะ บ๊ายบาย
ทุกคนเรามาถึงหาดลิปะน้อยกันแล้วนะคะ วันนี้คลื่นลมแรงมากน้ำขึ้น เขาบอกว่าน้ำจะขึ้นช่วงแบบบ่ายๆ เดี๋ยวจะให้ดูโอ้โห จากเมื่อกี้ชายหาดลิป่าน้อยเราก็มาแวะมาสักการะกรมหลวงชุมพร
ท่าเรือ
ที่ท่าเรือ ฐานทัพอะไรนะ นั่นแหละ จำไม่ได้ ท่าเรือ
สถานีตำรวจ
ทุกคนลมแรงมากแล้วก็วิวสวยมากตรงนี้อากาศก็เย็นน่ะประทับใจมากเลยอ่ะโอ้ดีใจอ่ะ ดู เสียงลมเสียงคลื่น สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ เราตื่นเช้ามาก เป็นวันสุดท้ายแล้ว เราตื่นเช้าเพื่อที่จะไปเดินเล่นที่ชายหาดและไปดู สระว่ายน้ำ
พระอาทิตย์ขึ้นดูไม่ทันแล้วจ้ะ
พระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกก็ไม่ได้ดูเช่นกัน เศร้ามาก ไม่มีแดดไง เมื่อวานไปดูพระอาทิตย์ตกแต่ว่าเมฆเยอะไปหน่อย มองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อน แล้วเราก็ค่อยไป เล่น ที่สระว่ายน้ำกัน อันนี้เป็นโซนน้ำดีท็อกซ์ตอนเช้า Special Recommend จะเป็น Passion Sunrise มี Passion Fruit Carrot แล้วก็ Orange เอาอันนี้เลย เป็นเอาอันนี้
เฟนสั่งไข่เขาไปกุชชิงแล้วนะ
เออ น้ำอันนี้สั่งได้ไหมคะ เอา Passion Sunrise ค่ะ
สองแก้ว
ค่ะ ทุกคนคือวันนี้เราก็กินเมนูเหมือนเกือบจะเดิมๆ แต่ว่าเพิ่มมาอันนี้เป็น French toast แล้วก็อันนี้เป็นวาฟเฟิล ส่วนนี่ก็กินเหมือนเดิมจ้า และอันนี้ก็เป็น Passion Sunrise ที่สั่งไปเมื่อสักครู่นี้เป็นแบบว่า Detox
ดีท็อกค่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องแล้วก็คือใส่ชุดว่ายน้ำกันด้วยนะ
กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินเล่นชายหาด แล้วก็ ไปพูล
หัว
ไปสำรวจหน่อย
ผู้
ว่าเป็นอย่างไร
ใช่
ไหนอ่ะ
มา
ทางนี้เปล่าวะ
เออ
ก็น่าจะทางนี้แหละ เพราะทางนั้นเดินไปไม่ได้
เฟน คือ
โอ๊ย
อะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
โอ๊ย
ท้องป่องเป็นไอเทง เกลียดแล้วทุกคนคือแบบ
อันนี้ไง
อยากถ่ายรูป
Oh, beach pool
ไหนว่าสระยาวของเฟนอะ
รถ ไม่รู้อะ
ไม่มี สระไอหน้าห้องเราอะแหละยาว
ข้างล่างนู่นเปล่า อ้าวเหรอ
อ๋อ
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงริมหาดและที่พูลเรียบร้อยแล้วสวยมาก วันนี้แดดดีมากคือหลายวันที่ผ่านมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเวลาแล้วคือ เราเนี่ยไม่เจอแดดเลยจ้ะแต่ว่าวันนี้
โอแขนแม่
ที่สุดในโลก
ต้องมีเวลาตาตันยอนอยู่แป๊บนึง
ทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่เล่นสระนี้เราจะไปเล่นอีกสระหนึ่งเขาบอกว่าสระสูงประมาณ 1.50 เมตร ถึงจะสูง 1.50 เมตรเราก็ยังต้อง
ใครยังอยู่ดี
เขย่งอยู่ดีเพราะว่ามิดหัวนะจ๊ะ ไม่มิดหัวสิมิดคิ้ว
เกลียดคำว่ามิดคิวจังเลย
มิดคิ้วว่าถึงหน้าผากอะแล้วคือ
ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
ก็หายใจไม่ออกอยู่ดีอะยังไงอะ
สดชื่น
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งอุ้ยตรงนี้สวยมากทุกคนเป็นแบบ
อุโมงค์
อุโมงค์ต้นไม้กรุบกริบ
ใดๆคือ
โอ้ย คือเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะอิ่มไง
ร้อน จุก
อิ่มแบบว่าอิ่มมากจ้ะ ไป ว่ายน้ำดีกว่า
ใช่ค่ะ
คือยังไงต้องได้เล่น เป็นสระยาวเป็น จริงๆเราจะเห็นคนมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากก็คือ นี่ยาวไปสุดลูกหูลูกตาไม่ใช่ ยาวไประยะหนึ่งอยู่ ก็ โอ้เหนื่อย มีคนมาถ่ายรูปที่นี่เยอะมากเหมือนเป็น signature ของ โรงแรมเวลาใครพูดถึงหมายถึงแบบอย่างเพื่อนเราที่นี่พูดก็จะแบบว่า โรงแรมที่มีสระยาวๆอ่ะ <laughs> ก็จะที่นี่นะจ๊ะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าลึกประมาณ 1.5 เมตร มาเล่น โอ๊ย เล่นน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรา ต้องขึ้นไปอาบน้ำเตรียมตัว กลับแล้วอะ เสียใจอะ
รู้สึก sad I'm so sad มากค่ะ
แต่ว่าสระนี้จริงๆสรุปสระเนี้ย 1.2 เมตร ซึ่งยืนได้ <laughs> มันดีตรงนี้ค่ะ ยืนได้แล้วก็หัวถึงดำน้ำได้ ถ้าเกิดสระ 1.5 คือมิดคิ้ว
มิดคิ้วไม่ใช่มิดหัวนะมิดคิ้ว
และอันเนี้ยคือเหมือนไปใส่เจลที่ผม <laughs> โอ๊ยโอ๊ยเราเข้าตาเนาะ
อันนี้เจนอันนี้
โอ๊ย อ่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราออกจากห้องมากำลังจะไปเช็คเอาท์ โอ้โหเสียงดังมาก อ้าว4 วันผ่านไปไวมาก โอ๊ย ทุกคนเราไปแล้วไปค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ ขอบคุณนะคะ ไว้มีโอกาสมาใหม่ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย และตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินสมุยแล้วเรียบร้อยกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> ที่นี่จะเป็น open air นะคะสนามบินจะไม่มีแอร์
ทุกที่อ่ะ
คือร้อนมาก
รีสอร์ทอ่ะ reception ไม่มีแอร์
เออ
โอ้อยู่กันร้อนมาก
โหดอะ ยิ่งถ้าช่วงแบบร้อนมากๆนี่บอกเลยค่ะเปียก
อยู่ไม่ได้
ชื้น
<laughs> เงียบมากเลยนะวันนี้
อืมไม่ค่อยมีคน
เดี๋ยวอันนี้เครื่องเราออกตอน บ่าย 2:55
เรียกขึ้นเครื่องบ่าย 2:15
เดี๋ยวเรา
อันนี้ไม่ใช่เครื่องจอดนอนนะคะ จะเป็นเครื่องบินมาจากกรุงเทพมารับเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเครื่องไปกลับอ่ะเออ
เออคือมารับเสร็จแล้วก็ไปฝั่งนู้น
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยร้านน่ารักค่ะ
ซอฟตีโบให้กินอย่างเงี้ย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน gate แล้ว เดี๋ยวจะได้เวลา boarding แล้ว บ่าย 2:15 นาที วันนี้เราก็จะลากันไปเลยละกัน
หรอลาแบบสวยๆได้ปะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทริปสมุย4 วัน
ไว้เจอกันคราวหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย